สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระองค์ทรงนำเราและให้เราได้มีโอกาสที่จะมา หนุนใจกันและกันด้วยพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะ พี่น้องเราเคยมีความรู้สึกว่าการที่เราจะรอคนคนนี้ให้เขาเปลี่ยนแปลง หรือการที่เราจะรอให้เหตุการณ์บางอย่างที่เราหนักใจ ให้มันเปลี่ยนแปลงให้มันกลับกลายเป็นสิ่งดีเนี่ยมันคงไม่มีหวังแล้ว มันคงหมดความหวังในตัวของคนคนนั้นแล้ว หรือหมดความหวังในเรื่องเรื่องนี้แล้ว เราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ถ้าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้ หรือกำลังรู้สึกแบบนี้กับใครสักคน หรือกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะคะ พระคัมภีร์พูดถึงอย่างไร เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรอคอย หรือเรื่องของความหวัง เราจะมาดูในพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ในพระธรรมโรมนะคะ บทที่ 12 นะคะ ข้อที่11 และ 12 นะคะ ได้กล่าวไว้บอกว่า อย่าอ่อนละอา จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ จงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า จงชื่นชมยินดีในความหวัง จงอดทนต่อความยากลำบาก จงขมักเขม้นอธิษฐาน นี่คือพระคำของพระเจ้าที่กำลังหนุนใจเรานะคะ พระคัมภีร์ในตอนนี้อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนเนี่ย คำแรกในข้อ 11 เนี่ย อาจารย์เปาโลบอกเราว่าอย่าอ่อนละอาใจหรืออย่าอ่อนละอาหรืออย่าหมดความหวัง อย่าอ่อนแอไป อย่าล้มเลิกในความตั้งใจดี ถ้าวันนี้เรากำลังมีความหวังในตัวของใครสักคนหนึ่ง หวังว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลง หวังว่าคนคนนี้จะกลับใจ พระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่าอ่อนละอา อย่าอ่อนละอาใจ แต่ให้เรามีใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณ และปรนนิบัติพระเจ้าของเรา และในข้อที่ 12 บอกให้เราว่าให้เรามีความหวังและให้เราชื่นชมยินดีในความหวังนั้น คำว่าชื่นชมยินดีในความหวัง นั่นแปลว่าให้เราชื่นชมยินดี และเชื่อว่าจะได้รับในขณะที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะพระคัมภีร์ใช้คำว่าจงชื่นชมยินดีในความหวัง ดังนั้นความหวังในที่นี้คือสิ่งที่เราหวัง สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะมีแผนการที่ดีในเรื่องนั้นๆ ในบุคคลนั้นๆ หรือคนนั้นที่เรากำลังกังวลใจอยู่นะคะ ดังนั้นพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่าอ่อนละอาใจ แต่แน่นอนหลายครั้งด้วยความที่เรารู้สึกว่าฉันทำมานานแล้วนะ ฉันอธิษฐานเผื่อเขามานานแล้วนะ ฉันพยายามพูดกับเขา คุยกับเขาหลายครั้งแล้วนะ เขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แน่นอนเหตุการณ์เหล่านี้หรือสิ่งที่เราทำไป หรือคำพูดที่เราได้รับกลับมา บางครั้งเราหนุนใจ หรือเราให้กำลังใจ หรือเราตักเตือน ใครสักคนหนึ่งด้วยความหวังดีด้วยความรักแต่การตอบกลับมาของเขาอาจทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชะงักแล้วเรารู้สึกว่าฉันจะทำไปเพื่อเขาอีกทำไมในเมื่อเขาไม่ฟังเราฉันจะอธิษฐานเผื่อเขาทำไมฉันจะเตือนเขาทำไมในเมื่อคำตักเตือนนี้ไม่มีผลกับเขาเขาไม่ฟังหรือว่าเขาไม่ได้สนใจในคำตักเตือนเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกอยากที่จะล้มเลิกอยากที่จะท้อแท้แล้วก็อยากที่จะปล่อยเขาไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือไม่อ่อนละอาใจและอธิษฐานเผื่อเขาเสมอ อธิษฐานเผื่อเขาเสมอเสมอ อธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นๆที่เรากังวลใจเสมอเสมอ จนกว่าพระเจ้าจะให้เราเห็นถึงแผนการที่ดีในเรื่องนั้นๆในบุคคลนั้นๆจนกว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนคนคนนั้นจนกว่าคนคนนั้นจะพบความจริงในพระเจ้าและหันกลับ นะคะแต่เมื่อเราทำสุดกำลังแล้วเขายังดื้อด้าน นั่นคือผลที่เขาจะต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าแต่หน้าที่ของเรา ที่พระเจ้ามอบหมายให้เราได้กระทำหรือได้ทำเพื่อคนคนนั้นหรือเพื่อสิ่งสิ่งนั้นเราทำเต็มที่แล้วให้เราจงภูมิใจ ให้เราจงชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีในความหวังนั้นชื่นชมยินดีในสิ่งที่เราได้กระทำดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกให้เราจงมีใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในเรา อย่าให้ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้เราไม่อยากที่จะทำงานของพระองค์อย่าให้ความรู้สึกเหล่านี้รู้สึกว่าอุ๊ยพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของฉันฉันจะรับใช้พระเจ้าทำไมในเมื่อพระเจ้ายังไม่ฟังฉันเลยอย่าคิดแบบนั้นแต่ให้เรายังคงอธิษฐานต่อไปและรับใช้พระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ต่อไปนะคะปฏิบัติพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ต่อไป พระคัมภีร์บอกให้เราชื่นชมยินดีเพราะพระเจ้าจะมอบความหวังนั้นและความหวังที่เกิดผลดีนั้นให้กับเรา นะคะและไม่เพียงแค่นั้นนะคะพระคัมภีร์ยังบอกว่าให้เรานั้นจงอดทนต่อความยากลำบากเพราะการที่เราจะอธิษฐานเผื่อใครสักคนหนึ่งหรือการที่เราจะยืนหยัด เพื่อบางสิ่งบางอย่างหรือเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่ามันมีความยากลำบากเกิดขึ้นบางทีความยากลำบากนั้นไม่ใช่การที่เราจะต้องเหนื่อยกายแต่มันยากกว่านั้นคือการเหนื่อยใจคือการลำบากใจ พระคัมภีร์บอกว่าให้เรานั้นอดทน อดทนต่อความยากความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นและขมักเขม้นอธิษฐาน นะคะวันนี้ก็ต่อจากของอาจารย์สมพงศ์นะคะอาจารย์สมพงศ์บอกให้เราอธิษฐานใช่ไหมคะเช่นกันนะคะในเช้าวันนี้พระคำของพระเจ้าก็บอกให้เราเข้มแข็งขมักเขม้นอธิษฐานอดทนแม้ว่าวันนี้สิ่งที่เราทำเหมือนมันจะไม่เกิดผลดีแต่เชื่อว่าเมื่อเราทำสุดกำลังเขาจะเห็นสิ่งดีที่เราทำเพื่อเขาและไม่เพียงแค่นั้นเขาจะเห็นสิ่งดีโอกาสที่ดีที่พระเจ้าทรงหยิบยื่นให้เขาและเขาจะกลับมาหาพระเจ้าและเรื่องบางเรื่องที่เราหนักใจนั้นจะมีทางออกที่ดีนะคะค่ะวันนี้ก็หนุนใจด้วยพระธรรมโรมนะคะบทที่12ข้อที่11ถึง12นะคะให้เรานั้นอย่าอ่อนละอาใจ แต่ให้เราเข้มแข็งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ปฏิบัติพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ต่อไปและชื่นชมยินดีเพราะเราเชื่อว่าพระเจ้ามีความหวังให้กับเราและให้เราอดทนแม้ว่าในการที่เราจะไปถึงความหวังนั้นจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากให้เราอธิษฐานอยู่เสมอเพื่อที่เราจะสามารถก้าวผ่านทุกๆอย่างนั้นไปได้นะคะค่ะเราขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะคะในการเริ่มต้นทุกอย่างให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ